สวัสดีค่ะ นี่มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า นี่คุณย่าสิพามันแกงเห็ดสามอย่างนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเห็ดนี่ค่ะ เห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ย่าเรียกไม่ถูกเนาะ เห็ดเข็มทอง ออรินจิ เนาะ ก็มีข้าวเบื่อเนาะ แล้วก็นี่มีอันพริก พริกจินดา แล้วก็หอมแดง ตะไคร้ตำเนาะค่ะ แล้วมีชะอม มา มาลงมือแกงกันเลยจ้ะ โอ้ มีเห็นนี่เนาะ น้ำยานาง น้ำยานางน้ำค่ะ ใส่น้ำยานางลงไปแล้วค่ะ ใส่น้ำยานางแล้วเนาะ อันนี้เราก็สิใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวเบื่อลงไปค่ะ น้ำข้าวเบื่อ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ แขนอุ้ยปุ้ยเลย ผงนัวช้อนหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่รสดีค่ะ รสดีเนาะ เพิ่มความนัวหนึ่งช้อนนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่ น้ำปลาร้าแม่ติ๋วใส่ลงไปค่ะ ใส่ส่ำนี้ก่อนค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าคุณย่าบ่กินเค็มเนาะค่ะเนาะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนรอเขาเดือดเนาะค่ะเนาะ เปิดฝาค่ะ เปิดฝา เสร็จแล้วเนาะค่ะ เราก็สิใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ โดดลงหม้อเลยค่ะ ใส่ชะอมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเห็ดเฮาค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ซิมเบิ่งแล้วค่ะ พอดีค่ะ นัวแซ่บ ปิดแก๊ส เออ อ่า ทื่นใส่ ตักเลยค่ะ ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ มาค่ะ มากินด้วยกันเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ชอบก็กด ไม่ชอบก็กด สดฮ้อนๆค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ถ้ามีใบอีตูนี่แฮ่งสิดี ใบอีตูก็บ่มีดอกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ น่ากินบ่จ้า มาค่ะ สดฮ้อนๆน้ำกันจ้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี มีตังใช้เงินทองเต็มกระเป๋า คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ